เมื่อกี้มือไปโดนโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเติมเพิ่มเติมถ่ายต่อนะครับ เรายิง น็อตรอบเสร็จแล้วนะครับ พอเรางัดเพเยอนิดนึง อ่า ให้ มาคลาย กิ๊บล็อกลูกปืนอีกตัวหนึ่งตัวใน นี่ครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ นี่ มันจะมองเห็นแหวนปากแหวนผ่าอยู่นะครับ พอเราเปิดฝาหัวหมูออกก็จะมาเจอแบบนี้ครับอันนี้ผมจับหงายขึ้นนะตั้งขึ้น ตัวนี้จะเอาออกยากหน่อยนะต้องเคาะช่วยนะ งัดอย่างเดียวไม่ออก เพราะว่ามันติดเบ้าลูกปืน แล้วก็แหวนของลูกปืนตัวนี้นี่ ต้องใช้ครีมพิเศษนะครับ นี่คือครีมตัวนี้ ครีมทางปากแบนนี่ ปากก็จะเป็นอย่างนี้ จะเข้า พอดีกับร่องแหวน จะทางได้พอดี ต่อไปก็จะมายิง น็อตเดือยหมูออก น็อตเฟืองเดือยหมู แล้วก็ จะมารื้อชุดราวเกียร์ตัวแรกที่เราจะยิงคือตัวนี้ อ๋อ เรายิงน็อตเบอร์ยี่สิบเจ็ดของชุดเฟืองเดือยหมูเสร็จก็มายิงน็อตเบอร์สิบสามของ ราวเกียร์ อันนี้เราถอดออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะ ไอแหวนล็อกลูกปืนเพลาคลัตช์ ต่อไปเราก็จะมางัดลูกปืนสามลูกนี้ออก เอาเหล็กงัดยางงัด ถ้าใครมีตัวดูดก็ใช้ที่ดูดดูดครับ เอาออกเลยสามลูก อ่า เอาเอาลูกปืนลูกนี้ออกแล้วนะครับ มันก็จะมีแหวน เอาแหวนออก อีกตัว สองลูกนี้ยังไม่ต้องงัดก็ได้ เพราะมันชักได้ เราก็ชักเผาตัวนี้ออกเลย เผาคัด ชักแยกออกมา วางไว้ อันนี้เราก็ยกขึ้นได้ อันนี้เราก็ เดี๋ยว เรา งัดให้มันลอยขึ้นมาหน่อย แล้วก็ยกเฟืองออก